สุเอตามังคารมุตตมังคารบัวสนังกาเลนะธรรมาสาขชามันติยังกินชีวิตตังอุตรังสสาธุกังนะโมโอมะกาติตา
ระนับไหนเออ นี่ ชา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 
แปลเป็นทรัพย์ของเมืองมนุษย์ให้ร่วมสร้างณบัดนี้เถิด อุกาสะอุ
ทองสร้อยระยะเจ้าย่าตะเคียนทองสร้อยแก้วเจ้าย่าตะเคียนทองช่อแก้วและผ้าเสื้อมือ
สนะโม ตัส
หัวใหญ่เนาะ
สะภะคะวะโต
เน ทีเประเทจะคาเมตลุวนาคาหาเนเคหวัต
สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท
ลำกองยาวลูกให้เขา เขียนเอาเองลำลูกเออ บอกปีผ้าเองบอกถูกนะเออ ของเรามีแต่มาย่องลูกเออ กุมารก็มากุมารีก็มาลูก
เดี๋ยวไปลำนู่น
ไอ้น้องที่อยู่บนข้างบนสูงหน้าแก้มแดงน้องจะมีอยากลำลูกเออบอกอยาก ล
สุขภาพอนามัยแข็งแรงสมบูรณ์
ครับนี่
ธนาคารอะไร โชคดีมีใจทำมาครับ
ตามป้ายเลย
เฮงเฮงรวย